ท่านผู้ชมครับมาดูการปรับตัวของเกษตรกรในช่วงนี้กันบ้างครับ หลายคนเนี่ยเขาก็หันไปปลูกพืชสมุนไพรอย่างขิงนี่หลายคนเชื่อว่ามีฤทธิ์ร้อนจะช่วยเรื่องของอาการหวัดอาการไอและในสถานการณ์โควิดแบบนี้หลายคนก็
ค่ะ ดิฉันจัดมาแล้วหนึ่งแก้วนะเช้านี้
<laughs> ช่วยได้มากไหมฮะจะรู้สึกโล่งขึ้นเนี่ยนะ
โล่งๆดี
เรื่องของขิงครับเดี๋ยวเราคุยกันต่อครับในช่วง C-site Focus นะครับคุณพลอยธิดาฮะตอนนี้เห็นบอกว่าเกษตรกรเขาหันมาปลูกขิงเพิ่มขึ้นเยอะเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ ในช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้ขิงถือว่าเป็นพืชยอดฮิตนะคะ ที่เป็นสมุนไพรค่ะ แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาราคาก็ดีดตัวสูงขึ้นด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อใน C-site Focus ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพลอยธิดาเกตแก้วใน C-site Focus พิกัดข่าวนะคะ ชวนเปิดพิกัดแรกของเช้าวันนี้ค่ะ คุณผู้ชม กับเรื่องราวการแบ่งปันน้ำใจของน้องๆ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะคะ ที่ใช้เวลาหลังเรียน Online เนี่ยค่ะ ลงพื้นที่ไปเรียนรู้แล้วก็เป็นอาสาสมัครทำอาหาร เพื่อส่งต่อความห่วงใยให้กับโรงพยาบาลสนามในพื้นที่นะคะ น้องประพลวิทย์หนึ่งในอาสาที่ร่วมปักหมุดรายงานมาค่ะ
เรียนแล้วเหรอ
บอกว่าช่วงเรียน Online แบบนี้ค่ะ หลายคนยังคงอยู่ในพื้นที่ใกล้กับมหาวิทยาลัยนะคะ การได้ออกมาทำงานอาสาช่วยเหลือผู้อื่นแบบนี้ เป็นอีกการเรียนรู้ในสถานการณ์จริงค่ะ และเป็นการส่งมอบน้ำใจไปยังพื้นที่ต่างๆ ทั้งโรงพยาบาลสนามบริเวณโรงเรียนมสวนขิง ศูนย์พักคอยโรงเรียนหนองหนองน้อยหนองแวง และโรงพยาบาลสนามที่ว่าการอำเภอนามนนะคะซึ่งทั้งหมดเป็นพื้นที่ใกล้กับมหาวิทยาลัยค่ะ ที่น้องๆเคยลงพื้นที่ไปศึกษาชุมชนมาก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ
วันนี้พวกเรามาช่วยแพ็คของค่ะ คือตัก ผัดซีอิ๊วใส่กล่องค่ะ แล้วก็ทำอาหารกินเที่ยงด้วยกันด้วยค่ะ เคยได้ยินโรงพยาบาลสนามอะไรแล้วก็ จะ มีความกลัวด้วยแล้วก็อยากช่วยเหลือด้วยค่ะ รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ ที่จะได้เอาของเนี่ยค่ะ ไปบริจาคได้ทำบุญในทางอ้อมด้วยค่ะ
เพราะว่าอ่ามามาช่วยอาจารย์ทำด้วยค่ะ แล้วก็อยากอยากมาทำด้วยค่ะก็รู้สึกยินดีแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจมากเลยนะคะ ที่ได้มาทำตรงนี้ค่ะ แล้วก็ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ แล้วก็มีโรงพยาบาลโรงพยาบาลสนามเกิดขึ้นในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยนะคะ อยู่หลายจุดเหมือนกันนะคะ เราก็เลยมีแนวคิดว่าเราน่าจะทำกับข้าวนะคะ สักอย่างน้อยหนึ่งมื้อนะคะ เพื่อที่จะไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลสนามนะคะ ในพื้นที่มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ค่ะ
กลัวแต่อยากช่วยเหลือนะคะ นี่คือภาพเบื้องหลังการทำงานของน้องๆในพื้นที่ค่ะ ในบทบาทอาสานะคะ ที่ได้ลงพื้นที่ไปกับอาจารย์ ด้านหนึ่งก็ถือว่าเป็นการแสดงความห่วงใยต่อกันในวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้นะคะ คุณผู้ชม